พ่อครับ ทำไมพ่อไม่ค่อยมีเพื่อนเลย พอเราโตขึ้นคนที่รักเราจะน้อยลงหรอครับ
ไม่หรอกลูก เมื่อเราโตขึ้น เราจะเหลือคนที่รักเราจริงๆต่างหาก เราจะมากที่คุณภาพไม่ได้มากที่จำนวน เวลาจะคัดสรรคนที่เหมาะสม และมีคุณภาพไว้กับเรา ถ้าเป็นมิตรที่เหลือ ก็จะเป็นมิตรที่มีคุณภาพและรักเรา ถ้าเป็นศัตรูที่เหลือ ก็จะเป็นศัตรูที่จะเป็นแรงผลักดัน ให้เราต่อสู้เพื่อที่จะก้าวหน้าต่อไป
พ่อตอบ แล้วพลางเดินนำต่อไป
แล้วถ้าวันหนึ่งผมโตพอที่จะเลือกทางเดินเองได้ พ่อจะไม่ทิ้งผมไปไหนใช่ไหม
เมื่อวันหนึ่งลูกเลือกทางเดินได้เอง พ่อก็ยังจะคอยอยู่ข้างๆ ลูกเหมือนเดิม แต่เมื่อลูกโตขึ้น ลูกก็ต้องหาใครสักคนมาเดินข้างกาย พ่อก็จะถอยมาวิ่งข้างหลัง แต่ยังคงเฝ้ามองลูก จนวันหนึ่งที่พ่อวิ่งไม่ไหว พ่อก็จะหยุดแล้วมองลูกต่อไป หรือจนวันหนึ่งที่พ่อต้องจากไป พ่อก็ยังจะวิ่งอยู่ในใจของลูกตลอดกาลนะ ชีวิตคือการก้าวเดินไปข้างหน้า แต่ลูกจงจำไว้ว่าการก้าวไปจะมีคุณค่า เราจะต้องไม่ลืมคนข้างหน้า หรือแม้แต่ข้างหลัง เพราะนั่นคือพลังทั้งหมดที่คอยผลักดันลูกให้ก้าวไป พร้อมกับพลังของตัวลูกเองนะ น้ำทะเลอาจจะทำให้รอยเท้าของเราจางหายไป แต่น้ำทะเลไม่อาจทำให้เราลืมว่าเรามาจากไหน และมากับใครหรอกนะ
พ่อตอบและยิ้มให้ลูกชาย ลูกชายไม่ได้ตอบอะไร ได้แต่เดินช้าลง พ่อสงสัยจึงถามว่า
ทำไมเดินช้าจังลูก
ลูกชายส่งยิ้มหวาน และตอบกลับมาว่า
ก็ผมอยากมีเวลาเดินกับพ่อนานๆไงครับ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจดจำไว้ว่า การเดินทางในชีวิตจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราไม่ลืมคนที่เคยเดินไปด้วยกัน การให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์ จะทำให้เราเติบโตอย่างมั่นคงและมีความสุขมากยิ่งขึ้น แม้ก้าวจะหนัก แต่ข้างหลังยังมีคนที่รักเราเสมอ สังคมที่ยั่งยืนขึ้นอยู่กับเราทุกคน เพียงหนึ่งแชร์ก็ช่วยให้โลกเราน่าอยู่ขึ้นได้